วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลก่อนแข่งโปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง บาเยิร์นมิวนิกเปิดรังอลิอันส์อารีนาต้อนรับการมาเยือนของ เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์กแมงเวลาตีสามตรงนะครับ และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอล และก็ข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผม และสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอท แปดแปดแปด hot แปดสามตัวชัวร์กว่า ที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอท แปดแปดแปด hot เลยครับบาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกาเก็บชัยชนะได้ถึง หก นัดจาก เจ็ด นัดหลังสุดในทุกรายการ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการบุกไปเฉือนเอาชนะ เปแอสเช หนึ่งประตูศูนย์ในเกมนัดแรกที่ปาร์คเดอแพงนะครับ เกมนี้เสือใต้จะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บอย่างลูก้าแองนองเดส นูแซมาซอุย มานูเอลนอยเออร์ รวมทั้งแบงชแมงปาวาที่ติดโทษแบนหลังจากโดนใบแดงที่เจอกันในนัดที่แล้วนะครับ ส่วนผู้เล่นที่เหลือพร้อมให้กุนซือยูเลียนนาวเกสมันเลือกใช้งานได้อย่างครบถ้วนนะครับ ผู้รักษาประตูจะใช้งานยานซอมเมอร์ แบ็กโฟประกอบไปด้วยชูอัลคันเซโล ดาโย อุปาเมกาโด มัตไทเดลิก และอันฟาโซเดวี โดยมีลีออนกอเลสกากับโจชัวคิมมิกปักหลักเป็นคู่มิดฟิลด์กลางสนามนะครับ ส่วนแนวรุกมีตัวเลือกเพียบไม่ว่าจะเป็นคิงลี่สโคแมน แซดนาบี เลลอยซาเน่ จามาลมูเซล่า ซาดิโอมาเน่ โทมัสมูเลอร์ และเอลิกชูโปโมติงนะครับ เปแอสเชครองจ่าฝูงลีกเอิงโดยมีแต้มห่างอันดับที่สองมาเซยแปดคะแนนนะครับ เรียกได้ว่าสถานการณ์ในลีกค่อนข้างหายห่วงทำให้พวกเขามุ่งสมาธิไปในเกมยุโรปได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่ก็ต้องลุ้นอย่างหนักหลังจากพลาดท่าพ่ายคาบ้านไปก่อนนะครับในเกมแรก สภาพความพร้อมของ เปแอสเช นะครับจะไม่มีเนย์มาร์ดาวยิงทีมชาติบราซิลนะครับซึ่งเจ็บข้อเท้าต้องพักยาวตลอดถึงฤดูกาลนะครับไปเป็นที่เรียบร้อย รวมทั้งอัลลาดฮาคิมีเพสเนลคิมเพมเบ้และเรนาโตซานเชสที่บาดเจ็บพลาดลงช่วยทีมในเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนการจัดทัพบุกถิ่นเสือใต้ในเกมนี้นะครับคาดว่ากุนซือคริสตอฟกันติเย่จะใช้ระบบสามเซนเตอร์แบ็กได้แก่ดานิโลเปเรล่าเซคิโอลามอสและมากินยอสนะครับโดยมีนูโนเมนเดสกับนอร์ดิมูกิเอลายืนวิงแบ็กซ้ายขวานะครับส่วนแผงมิดฟิลด์ใช้งานวิตินยามาโกเวลติและฟาเบียนลุยช่วยกันปั้นเกมสนับสนุนคู่หัวหอกอย่างคิริยันเอ็มบัปเป้กับลิโอเนลเมสซี่นะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับถือเป็นการบู๊กันระหว่างสองทีมมหาอำนาจแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีกับศึกลีกเอิงฝรั่งเศสดังนั้นเชื่อว่าจะเป็นเกมที่มีคุณภาพและเข้มข้นมากเลยนะครับและผลลัพธ์ก็มีโอกาสออกได้ทุกหน้าเช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับบาเยิร์นมิวนิกดูแล้วน่าจะเหนือกว่าหลายๆด้านเลยนะครับทั้ง score ที่ตุนไว้หนึ่งลูกรวมทั้งการได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองตลอดจนมาตรฐานของทีมนะครับและขุมกำลังที่ค่อนข้างสมดุลมากกว่าในแต่ละตำแหน่งนะครับขณะที่ เปแอสเช เห็นจะมีแค่เพียงคู่หูกองหน้านะครับเอ็มบัปเป้กับเมสซี่ที่อันตรายที่สุดในเวลานี้นะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆยังดูเป็นรองเจ้าถิ่นสุดท้ายแล้วเชื่อว่าทีมเสือใต้น่าจะเบียดคว้าชัยต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองได้สำเร็จนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วย score สองประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผม และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกับ สอง ทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ